หนึ่งในนักเตะที่ผมเรียกว่าน่าเสียดายมากๆเลยนะ เพราะว่าก่อนจะย้ายเข้ามาเล่นกับแมนยูเนี่ยเรียกว่าโด่งดังกับ Ajax อย่างมากเลยครับผมจอนนี่ฟานเดอร์เบกนะเรียกว่า คือตอนฟอร์มตอนอยู่ Ajax เนี่ยคือหลายทีมอยากได้โดยเฉพาะตอนนั้นมีเรอัลมาดริดที่อยากได้นะแต่ว่าสุดท้ายก็มาแมนยูแล้วก็ ไม่ได้โอกาสแจ้งเกิดสักทีแจ้งเกิดไม่ได้นะครับผมปล่อยยืมไปกับเอเวอร์ตันดีอยู่แมตช์เดียวนะครับผมแล้วก็หายไปเลยนะครับสุดท้ายกลับมาอยู่กับแมนยูแล้วก็น่าจะไม่มีอนาคตกับทีมนะเพราะฉะนั้น มา comeback กลับมาเล่นให้กับ Ajax อัมสเตอร์ดัมดีกว่านะดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะครับผมสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rombo นะครับผมวันนี้เรามาทำในสิ่งที่ Ajax แล้วก็ดอนนี่ฟันเดอร์เบกควรทำนะครับผมเรียกว่าคือผมนั่งมองมาใน Ajax เนี่ยเป็นอีกหนึ่งทีมที่น่าเล่นนะเพราะว่าคือดาวรุ่งอ่ะเยอะมากๆเลยครับเป็นเด็กที่เป็นทีมที่พร้อมที่จะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะแล้วไหนๆผมก็จะเล่น Ajax ทั้งทีแล้วเนี่ยก็ต้องวนไปนึกถึงดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะเพราะว่าบรรดาไอตอนนั้นอ่ะบรรดาดาวรุ่งของ Ajax ที่ ดังขึ้นมาแล้วก็ย้ายออกไปอ่ะพวกมาไทเดลิสแฟรงกี้เดยองดอนนี่ฟันเดอร์เบกไงที่ย้ายออกไปก็ที่เหลือคือแม่งดังหมดแล้วมีแต่ฟันเดอร์เบกเนี่ย ยังพิสูจน์ตัวเองไม่ได้สักทีนะครับผมก็เลยกลับมาอยู่กับ Ajax ดีกว่าการมีดอนนี่ฟันเดอร์เบกเข้ามาในทีมเนี่ยแน่นอนว่าประโยชน์ของฟันเดอร์เบกคือเป็นนักเตะที่เล่นได้หลากหลายครับควบคุมเขาเรียกว่า cover พื้นที่ในแดนกลางได้หมดเลยนะกลางรับกลางรุกตรงกลางก็เล่นได้นะครับผมแต่ผมว่าตำแหน่งที่ดีที่สุดของฟันเดอร์เบกเนี่ยคือเป็นกลางรุกนะแต่หน้าที่ไม่ใช่ playmaker เป็นอารมณ์เหมือนแบบตัววิ่งใส่ไปใส่มาเพื่อทีมนะหลังจากที่เราซื้อทางวันเดอร์เบกมาเนี่ยงบในทีมครับเหลือประมาณ20ล้านยูโรซึ่งผมคิดว่าอาจจะเสริมตัวสำรองนะเป็นตัว rotation ในบางตำแหน่งเพราะว่าตัวจริงเนี่ยผมก็ยังคิดว่าผมโอเคละกับชุดที่มีอยู่นะครับผมและนักเตะที่ผมเสริมมาผมคามาลโซวอนะครับซาวาโซวาเซโว <laughs> ช่างมันเถอะนะครับผมเป็นศูนย์หน้าจากคลับบลูครับมีความเร็วความคล่องตัวนะอารมณ์เหมือนพวกแบบ พาสตันดากาของเลสเตอร์อะไรเงี้ยคือสไตล์นะคล้ายๆกันคือใช้ความเร็วเป็นจุดเด่นนะซื้อมาเป็นตัว rotation ของทางไบรอันบ๊อบบี้นะครับผม 3,600,000 ยูโรเรียกว่าคุ้มอยู่เหมือนกันนะซึ่งดีลนี้นะผมคิดว่าจะเป็นดีลสุดท้ายของตลาดนี้ครับเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องเสริมใครแล้วนะ ทุกตำแหน่งเนี่ยผมว่าอีกฤดูกาล2ฤดูกาลได้พัฒนาเนี่ยผมว่าขึ้นเป็นระดับท็อปของยุโรปได้เลยมาสรุปขุมกำลังของเราแล้วกันครับผมไม่ได้เสริมใครมากครับเสริมแค่ตำแหน่งตัวหลักเนี่ยมีแค่ดอนนี่ฟันเดอร์เบกคนเดียวนะแผนที่ใช้จะเป็น 4-3-3 ที่อยากเล่นเลยครับเป็น 4-3-3 Attack นะไม่มีกลางรับเป็นเซนเตอร์ฟิลด์2ตัวแล้วก็กลางรุก1ตัวครับผมผู้รักษาประตูเป็นรูรี่นะที่ซื้อมาจากทางวีราเรียวหรือเปล่าวะ น่าใช่น่าใช่นะ คู่เซนเตอร์เป็นเอสซันอัลวาเรสจับคู่ทางยูเดนทิมเบอร์นะเป็น2เซนเตอร์ที่มีข่าวกับทีมใหญ่หลายทีมเหลือเกิน แบ็กซ้ายเป็นวินดาวครับแบ็กขวาเป็นไรอันเรนส์นะครับผม คู่กองกลาง 2 ตัวก็เป็นดอนนี่ฟันเดอร์เบกที่เราซื้อมานะ แล้วก็เป็นทางเคนเนตเทเลอร์นะคนนี้ฟอร์มดีมากๆเลยนะ เล่นเหมือนฟันเดอร์เบกตอนอยู่อาแยกเลยครับผม เหมือนฟันเดอร์เบกแล้วก็กึ่งๆเป็นแฟรงกี้เดยองประมาณนั้น กองกลางตัวรุกก็เป็นโมฮัมเหม็ดคูดุสนะ ตัวรุก 3 ตัวของปีกซ้ายเป็นตัวเก่าอย่างดูซานทาดิตนะสวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมนะครับผม ทางขวาเราใช้เป็นสตีเวนเบิร์กไวนะ เบิร์กไวเนี่ยผมคิดว่าอายุเยอะนะ <laughs> ไม่ใช่ คืออายุยังน้อยอยู่นะ อายุเป็นแค่ 24 ปีเอง คือดังดังเร็วมากเลย แล้วก็ย้ายไปสเปอร์นะครับ เฮ้ย ยืมตัวไปสเปอร์นะ แล้วก็กลับมาเล่นกับ Ajax นะครับผม แล้วก็สูตรหน้าตัวเป้าผม Ajax ขายฮันแลไปให้กับทางบรูเซียดอร์ทมุนด์เพราะนั้นหน้าเป้าที่ขึ้นมาทดแทนก็ต้องเป็นทางไบรอันบ๊อบบี้นะฮะ แน่นอนครับว่าการเล่นเป็น Ajax เนี่ยความคาดหวังในลีกเนี่ยสูงแน่นอนนะ เพราะว่า <laughs> แทบจะดีเป็นทีมที่ดีสุดในลีกก็ล่ะนะครับผมก็ต้องแชมป์ลีกแน่นอน แล้วก็บอลยูฟ่าผม ขอเข้าสักรอบ 4 ทีมได้ไหมขอสัก 4 ทีมสุดท้าย quarter final semi-final semi-final เดี๋ยว quarter ต้อง 8 ทีมสินะ ฤดูกาลแรกของ Ajax ครับผมจบอันดับที่ 2 ว่ะ โอ้โห แล้วคือ AZ อักมาห่างกับเรา 8 แต้มครับผม ผมเรียกว่าห่างอยู่นะเนี่ย ทีนี้เท่าที่ผมเข้าใจเนี่ยแบบการ qualify ไปเล่นบอลยุโรปเนี่ยที่ 1 เนี่ยแชมป์ลีกได้ไปเล่นยูฟ่าแน่นอน แล้วก็ที่ 2 รู้สึกว่าจะต้องไป เล่นเพย์ออฟก่อนนะ ก่อนจะเข้าไปรอบของ group stage อะนะ เราน่าจะต้องไปเล่นเพย์ออฟก่อน ส่วนที่ 3 ที่ 4 น่าจะไปคอนเฟอเรนซ์ลีกแล้วก็แชมป์บอลถ้วยได้ไปเล่นบอลไอยูโรปาลีกนะครับผมน่าจะประมาณนี้นะ อันดับ 3 อันดับ 4 เนี่ยผมไม่มั่นใจว่า อันไหนไป มีไปยูโรปามีไปคอนเฟอเรนซ์ลีกอันไหนนะ แต่ว่าน่าจะประมาณนี้ ฤดูกาลนี้นี่อาจจะเรียกว่าเป็นฤดูกาลที่เราไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะ เราจบแชมเปี้ยนลีกในรอบ 16 ทีมสุดท้ายครับผมแพ้ให้กับสปอร์ติ้งลิสบอนนะ สกอร์รวม 6-4 แพ้บ้านลิสบอนเหรอ 5-2 เนี่ย ถึงจะเป็นฤดูกาลที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่สำหรับ Ajax นะแต่ว่าผลงานส่วนตัวของนักเตะถือว่าทำได้ไม่เลวเลยนะ ดาวซันโวดีผมสตีเวนเบิร์กไวน์นะครับผม 27 ประตู 10 แอสซิสต์โอ้โห คือมันแบกเกินเนี่ยเอาจริงอ่ะไบรอันบ๊อบบี้ครับผมขึ้นมาเป็น 81 นะโอ้โหบวก 5 เลยเหรอ 17 ประตู 5 แอสซิสต์ถือว่าโอเคเลยนะ 16 ประตูกับ 8 แอสซิสต์ของจูซานทาดิชครับผมเรียกว่าเป็นกัปตันทีมที่ดีในฤดูกาลนี้เลย แต่ว่าผมคาดว่าฤดูกาลนี้จะเป็นฤดูกาลสุดท้ายแล้วที่ทาดิชจะยืนเป็นตัวจริงนะครับผมเพราะว่า ดู stat ครับลดมา 4 นะจาก 80 กว่าๆตอนนี้ลดมาเหลือ 78 แล้ว ก็ฤดูกาลหน้าครับผมน่าจะดันทางปีกขึ้นมาแหละฟรานซิสโกคอนเซเซา <laughs> เชื่องอย่างเท่นะ น่าจะดันมาแล้วก็ขยับเบิร์กวินมาเล่นทางซ้ายที่ถนัดนะครับผมสตีเวนเบอร์ฮุยเดี๋ยวก่อน เป็นสำรองไม่ใช่เหรอ 15 ประตู 4 แอสซิสต์เป็นสำรองนะ มาจากไหนวะ โมเมดคูดูสครับผมตัวหลักของเรานะ 12 ประตู 13 แอสซิสต์ แอสซิสต์มากสุดในทีม โอเคอยู่ พระเอกของเราครับผมตอนนี้ฟันเทอร์เบกนะ บวกมา 4 พลังบวก 4 นะ แล้วก็ 8 ประตู 5 แอสซิสต์ถือว่าเป็นฤดูกาลแรกของการ comeback กลับมาที่ Ajax ครับผมทำได้ดีเลย 73 ล้านยูโรนะ งบในฤดูกาลนี้ก็เรียกว่าเป็นงบที่น่าจะบวกเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะ เพราะว่ามันรวมกับ ฤดูกาลที่แล้วด้วยที่เราเหลือไว้นะครับผมประมาณ 20-30 ได้นะ ก็นั่นแหละ 70 ล้านยูโร ผมมีตำแหน่งในใจแล้วว่าเราควรจะเสริมตำแหน่งไหนดีนะ ที่เป็นบ่อของทีม มาเริ่มกันที่ดีลแรกของตลาดนี้ครับผมตำแหน่งผู้รักษาประตูนะอัลบานลาฟอนครับผม จริงๆตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นตำแหน่งที่เราไม่เสริมก็ได้นะ แต่เสริมจะดีกว่าครับ จะได้เข้าทีมนะ <laughs> อัลบานลาฟอนครับเป็นโกดาวรุ่งพุ่งแรงแซงทางโค้งมาจากนานเตสนะครับผมเรียกว่าเป็นโกที่น่าตามองนะ คือดังมานานละคนนี้มีชื่อมานานแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ย้ายไปทีมใหญ่สักทีนะครับผมซื้อเข้ามาแทนตำแหน่งของรูรี่นะ drop ไปเป็นสำรองก่อน 25 ล้านยูโรเรียกว่าได้ราคาดีครับผมกำลังจะหมดสัญญากับทีมนะ คือค่าพลังเนี่ยลาฟอนเท่ากับทางรูรี่นะแต่ว่าอายุน้อยกว่าเยอะเลย ประมาณ 5-6 ปีนะครับผม <laughs> 5-6 ปี 7 ปีนะครับผมก็สามารถพัฒนายาวๆเลย คนต่อมาที่ผมเสริมเข้าทีมครับผมทวนครูปไมเนอร์ครับเป็นกองกลางสายจ่ายบอลที่ดีเลยนะจากอตาลันต้านะครับผม เรียกว่ากองกลางเนี่ยเราเล่นกลาง 3 ตัวใช่ไหมเรามีสายพลังงานเน้นๆเลยตัวหนึ่งคือฟันเตอร์เบคคอยวิ่งสายไปสายมาข้างหน้าตัวรุกก็เป็นโมเมนต์คูดุสซึ่งมันก็เป็นสายพลังงานนะไม่ใช่เป็นสาย playmaker อะไรขนาดนั้นนะครับผมแล้วทีมเราจึงต้องการการออกบอลจากแนวลึกนะครับผมก็เลยซื้อทางด้านคูปไมเออร์เข้ามา 40 ล้านยูโรก็เอามายืนเป็นตัวหลักยืนคู่ทางวันเดอร์เบกเลยนะครับผมฤดูกาลนี้ผมเราเปลี่ยนตำแหน่งตัวจริงเนี่ย2คนก็คือผู้รักษาประตูเราใช้เป็นอาบาลาฟอนเข้ามาแทนทางรูรี่นะ drop มาเป็นสำรองแล้วก็ทางกองกลางเราใช้เป็นทางทวนคูปไมเนอร์นะครับผมเอามาเล่นคู่ทางวันเดอร์เบกเลยเรียกว่าน่าจะเป็นชุดกองกลางที่ดีของเราเลยนะเริ่มจะ balance ละเหลือแค่ตำแหน่งปีกเนี่ยที่ผมตัดสินใจใช้เป็นทางคอนเซซาวดันขึ้นมาครับผมคิดว่าไม่ต้องเปลี่ยนแล้วล่ะผมคิดว่าเรามีตัว ตายตัวแทนปีกที่ดีละผมเหลือแค่เวลาในการพัฒนาเท่านั้นเองแน่นอนครับผมฤดูกาลนี้ความคาดหวังก็ยังตั้งเป้าไว้ที่การคว้าแชมป์อยู่นะแชมป์ลีกเนี่ยต้องได้ว่ะเอาจริงมันต้องได้วะ ฤดูกาลเราพลาดได้ไงไม่รู้เหมือนกันแล้วฤดูกาลนี้ทีมเราแบบพลังขึ้นมาขนาดเนี้ยฤดูกาลที่2ครับผม Ajax อัมสเตอร์ดัมของเรานะได้แชมป์สำเร็จนะครับผมโหเรียกว่า คะแนนแบบเอกฉันท์เลย ท่วมท้นแพ้ไปแค่1แมตช์นึงเหรอ เกือบจะไร้พ่ายนะ 87 แต้มผม โอ้โห จาก 34 แมตช์นะ ชนะไป 27 เสมอไป 6 แพ้ไป 1 เอง ยิงไป 83 ลูก ไม่แปลกใจนะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าขุมกำลังเราเนี่ยมันคือแม่งเก่งขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลย บอลถ้วยครับผม เราจบรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะ บอลถ้วยฮอลแลนด์นะครับผม เราแพ้อูเลตไป 5-4 โอ้โห ยิงกันยับเลยว่ะ แต่ก็ ไม่สำคัญอะไรเพราะว่าเราแชมป์ลีก อันเนี้ยคือถ้วยสำคัญเรานะ คือเหมือนปีหนึ่งคือจะขยับขึ้นมา tier รอบหรือว่าปีแล้วจบ 16 ปีนี้จบรอบ 8 ทีม ปีหน้า semi-final ปี ต่อไป final อย่างนี้ป่ะ เราแพ้อินเตอร์มิลานไป 5-2 นะ เรียกว่ายับเยินเลย อย่างน้อยผมแชมป์ลีกนะ แล้วขุมกำลังของเราก็ดูดีขึ้นมา เริ่มจะแบบ 80 กลางๆ ไปปลายๆกันหลายคนละบล็อบบี้ 85 นะ เบิร์กไวน์ 84 คอนเซซาวขึ้นเป็น 80 แล้วไม่รู้ว่าควรจะเปลี่ยนหรือเปล่านะฤดูกาลหน้านะ กองกลางดูดีครับ คูดุส 86 วันเดอร์เบก 84 คูปไมเนอร์ที่เราซื้อมาก็ 84 ครับผม วินดาว กองหลังนะ 82 อาจจะเป็นตำแหน่งที่จะต้องเปลี่ยนในฤดูกาลหน้าถ้ายังไม่พัฒนานะครับผม อาวาเลสกับทิมเบอร์ 85 แล้วก็เรนจ์ 85 เหมือนกันนะพัฒนาเร็วมากเลยเรนจ์อ่ะ 2ฤดูกาลนะจากประมาณ 70 กว่าๆปะจาก 70 ต้นๆนะขึ้นเป็น 85 แล้วเร็วมากเลย ลาฟอน 82 แต่ว่าอย่างที่บอกว่าอายุการใช้งานนะผมใช้ได้ยาวๆเลย ดาวซันโวของทีมก็ยังคงเป็นสเตเวนเบิร์กไวอยู่นะ โอ้โห 28 ประตูสัตว์3 13 3 3 13 แอสซิสต์ก็ยังเยอะมากสุดอยู่ดีนะ คือแบกทีมทุกฤดูกาลเลยว่ะเบิร์กไวเนี่ยไบรอันบ๊อบเบ้ผมจากที่ยิง 10 กว่าประตูนะฤดูกาลนี้ โด่งขึ้นมาเลย 25 ประตู 5 แอสซิสต์นะ คูดูสครับยังเสมอต้นเสมอปลายดีขึ้นมาด้วยนะ 15 ประตู 17 แอสซิสต์เลยนะโหเยอะสุดในทีม คอนเซซาวผม 15 ประตู 9 แอสซิสต์ถือว่าปรับตัวกับชุดใหญ่ได้ดีเลย ดอนนี่วันเดอร์บีผมพระเอกของเรานะ 11 ประตู 3 แอสซิสต์ในตำแหน่งกองกลาง ฤดูกาลนี้เรามีงบเสริมทัพอยู่ 89 ล้านยูโรนะเรียกว่าเยอะพอสมควรเลยนะ ก็อย่างที่บอกไปว่าอาจจะเสริมตำแหน่งที่เป็นจุดอ่อนของเรานะ เพื่อเพิ่มความหนาแน่นในกลุ่มกำลังของเรา เพิ่ม squad depth นะ เรามาเริ่มกันที่ดีลแรกของตลาดนี้นะครับผม ตำแหน่งที่ผมเสริมมาตำแหน่งแรกนะ คือตำแหน่งตัวริมเส้นนะครับผม มิคาเอล โอริเซ่ปีก สารประโยชน์จากคริสตัลพาเลซนะ เรียกว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่ผมชอบมากๆเลย เรียกว่ามีความหลากหลายมากเลย เล่นปีกได้เล่นปีกที่สองข้างนะ แล้วก็เล่นกลางรุกได้ด้วยครับ เรียกว่าครบเครื่องในเรื่องเกมรุกนะ ก็จะน่าจะเข้ามาเป็นตัว rotation แหละ ไม่ก็เอามาแทนตำแหน่งของทางฟรานซิสโกคอนเซซาวนะ ว่าใครฟอร์มดีก็เอาลงเท่านั้นเองนะ สตีเวนเบอร์วีบวกกับอีก 10 ล้านยูโร ผมก็ประมาณเกือบจะ 40 ล้านยูโรได้นะ แต่ว่าคุ้มค่านะ ได้โอลิเซ่มาอายุเพียงแค่ 22 ปีเอง นักเตะอีกคนหนึ่งที่ผมเสริมเข้ามาครับ ฟรานกาเซียนะแบ็กซ้ายดาวรุ่งจากสเปนนะครับผม ของจริงนี่น่าอยู่กับ ราโยวายากาโน่ไม่รู้ว่าปล่อยยืมไปหรือเปล่านะ แต่ว่าตอนนี้อยู่กับเรียวมายอร์กาครับผมไม่ชัวร์ว่า อยู่กับทีมไหน แต่ว่าอยู่ในลีกสเปนนั่นแหละ <laughs> ก็ซื้อมา แบ็กซ้ายดาวรุ่งนะผมเอามาเป็นตัว rotation ของทางวินดาวนะ 40 ล้านยูโรแพงมานิดนึง แต่ว่าโอเคแหละ อย่างน้อยก็ทำให้เสริมขุมกำลังในเชิงลึกของเราได้นะ ขุมกำลังของเราในฤดูกาลนี้ครับผมที่เปลี่ยนเนี่ยตำแหน่งตัวจริงเราเปลี่ยนแค่ทางปีกขวาเราใช้เป็นทางมิเกลโอลิเซ่เข้ามานะครับผมแล้วก็ drop ทางคอนเซซาไปเป็นสำรองนะแล้วก็มีสำรองตัวที่เราซื้อมาก็คือแบ็กซ้ายนะทางด้านฟรานกาเซียเท่านั้นเองส่วนตำแหน่งอื่นยังเหมือนเดิมนะครับแน่นอนว่าเป้าหมายหลักของฤดูกาลนี้คือบอลยูฟ่าแน่นอนนะเพราะว่าแชมป์ลีกก็ได้แล้วนะบอลถ้วยในลีกเนี่ยได้ไปแล้วนะก็เหลือแค่บอลยูฟ่า ฤดูกาลนี้ผมว่าเราตั้งเป้าไว้ที่ไปถึงรอบชิงดีกว่านะผมว่า อาจจะยังไม่ดีพอสำหรับการคว้าแชมป์แต่ว่าผมว่าเราไปถึงรอบชิงได้ฤดูกาลนี้ผมบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะอาแจ็กซ์ของเราเข้ามาถึงรอบชิงได้ตามเป้าหมายเลยนะจะเจอกับทางปารีสแซงแชกแมงเราผ่านลิเวอร์พูลมา 3-6 คือมันเป็นไปได้ไงวะเนี่ยสกอร์รวม 5-8 แสดงว่าแมตช์แรกเราเสมอ 2-2 โหแมตช์2แม่งโคตรย่อยับเลยมาเลยเรา full team เจอปารีสน่าจะไหวอยู่ปะ รอบชิงยูฟ่า ชิล ชิลเลย 2-1 นะครับผมได้แชมป์ยูฟ่าสำเร็จนะโมเมดคูดูสคาเมโลยิงก่อนแล้วก็ปิดท้ายด้วยมิเคลโอริเซ่คิดถูกที่ซื้อมานะในลีกครับผมก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะแชมป์อยู่แล้วนะด้วยสภาพทีมนะ82แต้มก็ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรนะไบรอันบอบเบ้ครับผม35ประตู8แอสซิสต์ ขึ้นมาเป็นดาวซันโวของทีมคือเก่งจริงนะบ๊อบบี้นี่คือแบบตัวเล็กๆนะแต่คือแข็งจัดๆเลยอารมณ์คล้ายๆคาร์ลอสเตเบสอะของเมื่อก่อนนะสตีเวนเบิร์กไวก็ดีทุกฤดูกาลเลย24ประตู9แอสซิสต์คูดูส18ประตู16แอสซิสต์อันนี้ก็ดีทุกฤดูกาลตัวรุกเรานี่โอเคละมิเคลโอริเซ่ผม13ประตู11แอสซิสต์ฤดูกาลแรกกับทีมนะคูปไมเออร์ก็ยังดีอยู่เหมือนเดิมนะคู่กลางเราคูปไมเออร์กับฟันเดอร์เบกนะ โอเคเลย2คนนี้ฤดูกาลนี้ผมคาดว่าจะเป็นฤดูกาลสุดท้ายของ Ajax ครับผมเรามีงบอยู่100กว่าล้านยูโรซึ่งเอาจริงๆนะผมว่าทีมเราเนี่ยแทบจะไม่ต้องเสริมอะไรแล้วเพราะว่าเริ่มจะลงตัวทุกตำแหน่งแล้วอาจจะเสริมตัว backup มาสักตัว2ตัวก็น่าจะโอเคแล้วนะครับตลาดนี้นะอย่างที่บอกไปครับผมว่าตลาดนี้นะเราจะเสริมพวกบรรดาตัว backup ตัว rotation นะครับผมเพราะฉะนั้นนักเตะที่เราเสริมเข้ามาเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเอามาพัฒนาอะไรนะเอาเป็นตัวที่ไว้ใจได้ดีกว่านะครับผมอองโทนี่มาซิยาวจากนีสนะครับผมก็จริงๆอยู่แมนยูแหละแต่ว่านี่ในนี้มันผ่านมา 2-3 ฤดูกาลแล้วก็อยู่กับนี้ครับซื้อมาเป็นตัว rotation ของบาเลนบ๊อบบี้นะครับผมเรียกว่าเป็นศูนย์หน้าที่ดีเลย 28 ล้านยูโรนะ เพราะว่ากองหน้าตัวสำรองเนี่ยเราใช้เป็นดาวรุ่งนะ ซาวาอะไรสักอย่างปะแทบจะไม่ได้แตะเลยนะครับผมนะเอามาเซียวมาก็น่าจะดีกว่าเดิม ส่องไปส่องมาผมกลายเป็น big deal เฉยเลยครับผมคราวดิโอมานูโคเน่นะกองกลางดาวรุ่งจากลีกเอิงนะครับผม ก็นั่นแหละ เราเสริมเข้ามาเฉยเลยนะครับผม <laughs> ว่ากองกลางเนี่ยจริงๆเรามีทางคูปไมเออร์กับทางวันเดอร์เบกซึ่งเป็นตัวยืนอยู่แล้วใช่ปะการเสริมคราวดิโอมานูโคเน่เนี่ยคือเป็นกองกลางที่สายรับจ๋าอารมณ์เหมือนกองเต้แหละเป็นสายวิ่งไล่สายเข้าปะทะนะครับผมก็เข้ามาเป็นตัว rotation ของทีมนะครับผมอาจจะเข้ามาทดแทนในเป็นตัวจริงในบางแมตช์ก็ได้นะแทนทางคูปไมเออร์ถ้าต้องการความเข้มข้นการบีบการวิ่งไล่ในแดนกลางนะครับผมดาวี่คาเซน บวกอีก70 ล้านยูโรก็ราคาประมาณ 80 กว่าล้านได้เรียกว่าแพงเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน แล้วก็คาดว่าจะเป็นดีลสุดท้ายของตลาดนี้แหละครับผมซื้อมาแค่ 2 ตัวก็น่าอยู่แล้ว ถึงเราจะซื้อทางมานูโคเน่มาเนี่ย แต่ว่าผมก็ยืนยันนะว่าจะใช้ทางทวนคูปไมเออร์เพราะว่าผมต้องการการเชื่อมเกมอ่ะมันคือจ่ายบอลไปมาเนี่ย3ตัวกลางผมว่าโอเคละนะส่วนตำแหน่งอื่นก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะมีมาเซียเอามาเป็นตัวสำรองนะครับผม อย่างที่บอกครับว่าฤดูกาลนี้น่าจะเป็นฤดูกาลสุดท้ายของ Ajax นะครับผมเพราะฉะนั้นเน้นทุกถ้วยนะ โดยเฉพาะแชมป์ลีกกับแชมป์ยูฟ่านะต้องได้มาให้ได้เลย แมตช์สุดท้ายของฤดูกาลแล้วก็ของคลิปนี้แหละครับผมฟุตบอล UEFA Champions League รอบชิง เราจะชิงกับทาง FC บาร์เซโลเน่นะครับผมบาร์เซโลนายานอวกาศนะครับผมก็นั่นแหละเราผ่านลิเวอร์พูลมา 4-6 เหรอทำไมรอบรองเรายิงเยอะทุกปีเลยวะ ปีแล้วก็ยิงไป 6-7 ลูกปะในลีกครับผมเราได้ที่ 2 นะ ไม่รู้ว่าเพราะอะไรแต่ว่าเอซัสอักมาขึ้นมาเป็นแชมป์แทนเราแต่ก็โอเคแหละ นะ แบ่งๆกันบ้าง บรรดานักเตะของเราครับผม full team เลยครับไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ ไม่มีใครติดโทษแบนนะ เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วนะครับผม 4-3-3 ของเราผมราฟอน 85 นะครับผมคิดถูกที่ซื้อมานะ คู่เซนเตอร์ จูเดนทิมเบอร์ 90 แล้วก็เอสันอาวาเรส 86 นะครับผม แบ็กซ้ายเป็นโอเว่นวินดาวนะ 85 นี่คนนี้ดีนะ stat ไม่เยอะมากแต่ว่าโอเคแหละ เรียกว่าเป็นแบ็กที่ balance เลย ทางขวาครับผมเรนครับผมหลุดโลกไปแล้วครับผม 91 นะครับโอ้โหโคตรโคตรเยอะเลย คู่กองกลางตัวรับครับผมก็ไม่รับแหละนะ ก็เป็นคู่กลางนะครูปไมเออร์ 86 กับดอนนี่ฟันเตอร์เบกครับผม 87 แล้วก็กองกลางตัวรุกเดอะแบ็กในแผงเขาเรียกว่าอะไรแผงกองหน้าแผงตัวรุกเรานะโมเมนต์คูดูสครับผม 93เลยนะ เยอะมาก ๆ เลย ขยับขึ้นมาครับผมปีกซ้ายเป็นซีเวนเบิร์กไวท์ผม 89 ทางซ้ายนะ ทางขวาเป็นมิเกลริเซ่ 87 แล้วก็ศูนย์หน้าตัวเป้าผมไบรอันบ๊อบเบ้โคตรแทงถึกทนและคมและเร็ว ครบเครื่องทุกอย่างเลย 91 นะ ตัวสำรองก็ใช้ได้นะ มาเซียลคอนเซซาวโคเน่ฟรานกาเซีย ซานเชส แบสลีย์ แล้วก็รูรี่ ถือว่าโอเคเลยนะ เป็นสำรองที่น่าจะเอามาแก้ไขได้บางสถานการณ์นะครับผม มาทางฝั่ง FC บาร์เซโลนาผมมาในแผนเดียวกับเรานะ 4-3-3 แต่ว่าน่าจะเป็น 4-3-3 Holding นะ มีกลางรับตัวหนึ่งนะครับผม มาร์คอังเดร เตอร์สเตอร์เจนครับผู้รักษาประตูนะครับผม คู่เซนเตอร์เป็นอาราวโคจับคู่กับทางเบนจามินปาวาน แล้วก็แบ็กซ้ายอาฟงโซเดวิสแบ็กขวาคุนเด้โอ้โหโคตรน่ากลัวเลย กองกลาง 3 ตัวผมตัวรับเป็นซังแกรแล้วก็เปเรดี้จับคู่กับทางโลคาเตลลี่นะ ตัวรุก 3 ตัวผมฟาติทางซ้ายทางขวาเป็นราฟินยาแล้วก็หน้าเป้าเป็นวิกเตอร์โอซิมเฮนโอ้โหเรียกว่าเป็นชุดที่น่ากลัวเหมือนกันนะบาร์ซ่าชุดนี้เรียกว่าดีเลยแหละดีเลยอ่ะมาครับผมเกมเริ่มเป็นบาร์ซ่าที่เขี่ยเริ่มก่อนนะ อ้าวแล้วเปิดพลาดเสร็จโอลิเซ่เลยครับผมเอาละครับอ้าว แฮนด์บอลเหรอดูต้องดูไม่ได้อีก เปลี่ยนข้างมา เบิร์กวินทำชิ่งกับฟานเจอร์เบกแล้วเบิร์กวินแล้วครับผม1ประตู ฮะ ล้ำเหรอ ล้ำหน้าเหรอ โอ้โห นิดเดียวถ้ากดใหม่ไม่ล้ำไหมเนี่ย <laughs> ถ้ากดใหม่มาไม่ล้ำไหมเนี่ยปาติ ตรงกลางโอซิมเฮน มีความเร็วโดน tackle โดยอาวาเรสโหเหลืองก่อนเลยเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวมันโดนเบามากเลยนะ มันดีดเกินไปเปล่าโอซิมเฮนดีดเกินอ่ะเพื่อน ไม่มีเลยจังหวะ tackle แบบดูดิ ไม่ยังไม่ทันได้ยื่นขาไปเลยเปิดกลับมาถึงโอซิมเฮนยิงติดบล็อกแล้วเป็นทีมเบอร์เอ้า เดี๋ยวโอ้โหทำไม กรรมการมึงเป่าแบบเข้าข้างบาร์ซ่าจังวะทุกช็อตเลยอันนี้ก็แฮนด์บอลเหรอ โอ้โหมึงจะชักหลบยังไงก่อนวะจังหวะเนี้ยถามหน่อย มันเป็นโอซิมเฮนด้วย มา ถูกทาง ยัง 0-0 อยู่ ยังโอลิเซ่ ทำชิ่งกับคูดุสไปครับผมมิเกลโอลิเซ่มีพื้นที่เหมือนเดิม ต้องดูว่าจังหวะจ่ายไม่ล้ำของไบรแอนบ๊อบบี้โอกาสทองของบ๊อบบี้เลยครับผม1-0 Ajax ซึ่งโอกาสน้อยมากเลย30 นาทีที่ผ่านนี่คือบาร์ซ่านี่แทบจะคุมเกมไว้หมดเลยนะแต่ว่าโอกาสนี้ครับผมของ Ajax เรียกว่าทำกันดีนะ 2-3 จังหวะถึงหน้าประตูเลย เนี่ยแก้เพจมาได้แล้วโอลิเซ่จ่ายต่อให้บ๊อบบี้ครับหลุดเลย โอ้โหแล้วยิงดีเหลือเกิน เลือกเสาไกลที่ เป็นช่องว่างอยู่เลยครับผมแบรนด์บ๊อบบี้ ได้เฮครับมาร์คฟานบอมเมลโอซิมเพนใช้ความเร็ว เฮ้ยมันไปได้ไงน่ะมันก็เร็วเกิน ผมแม่งทิ้งแบบเห็นเลยโคตรเร็วเลยโอซิเมนเป็นราฟินยา ยังไม่ส่ง ให้มาช่องนี้ของเปดี้ต้องดูว่าเปดี้ยิงหูเสาแรกเข้าเลย ผีจับยัดหรือเปล่าครับผมเปดี้ตรงนี้ยิงดีเกินป่ะ โหลาฟอนก็ปิดดีนะแต่ว่ามันยิงแบบ เวอร์เกินเอาจริง โอ้โหคือมีพื้นที่ก็มีแหละแต่มุมนี้มันยิงยังไงก่อน โอ้โหดูดิ คือมัน ช่องนั้นพอดีเลย ถึงโอลิเซ่ รอเพื่อนเติมไฟมาเรนส์ เปิดมาเป็นฮูเตอร์เช่นทิ้งได้แล้วแต่แบบฮูวันเดอร์แบ็ก หมดครึ่งแรกครับผม 1-1 เรนมีตามช่องครับผมโอลิเซ่ใช้ความเร็ว หนีเราโก้โยกได้โอลิเซ่ มิเกลโอลิเซ่ ทักทายก่อนเริ่มครึ่งแรกมาเอ้ยครึ่งหลังมาเปลี่ยนฝั่งเตะมุมครับผมคูเมอร์มา หกทิ้งจังหวะ2เป็นวันเดอร์เบกเก็บได้ คูดุสให้ต่อไมเออร์เปิดด้วยขวาบอลอย่างนี้แล้วตัวซับโอ้โหได้ยังไงก่อน เหลือจะเชื่อ เทอร์สเตอร์เจน เบิร์นมาเอาแล้วครับผมโรคาเตลี่ ลาฟิญายิงเสาแรกโอ้โหลาฟอนเป็นอะไรกับเสาแรกวะ โดนยิงเสาแรก2ลูกเลย โอ้โห 2-1 เลยครับผมบาซ่าขึ้นนำ โดนเน้น2แบบ แต่ไม่ได้อย่างว่า ลาฟอนแบบ ไม่ได้พะวงเสาแรกเลย เบิกวาย มาของตรงนี้เป็นคูดุสพลิกได้คูดุสต้องดูว่าเหลี่ยมเท้าซ้ายของคูดุสเลยครับผม 2-2 อูยังไม่จบ ความสามารถเฉพาะตัวของโมเมดคูดุสผมพลิ้วเหลือเกิน บอลมันโคตรติดเท้าเลยอ่ะ นึกว่าจะโมเมนตัมจะไปอยู่กับบาซ่านะ เกมมาคูดุสหนีเราโคดื้อๆเลยครับผมแล้วหาเหลี่ยมเท้าซ้าย แปลนิ่มๆ 2-2 ของคูปไมเออร์แหละครับผมปั่นลูนิส เทอร์เซเจนพุ่งไม่ทัน เปลี่ยนแกนมา เบอร์วายขอสวยครับผมแวนดาวเปิดตรงกลางเป็นไบแอนบ๊อบบี้ถ้าไม่ล้ำ ก็3แล้วครับผมนำ เอาว่า Ajax ขึ้นนำไบแอนบ๊อบบี้ ทำกันสวยมากเลยลูกนี้ ต้องชมไอ้ทิมเบอร์นะที่แบบ เลือกที่จะตักมาแล้วคือหลุดเลยอะจังหวะที่บาซ่าเพชรขึ้นมาดูดิอย่าเพชรมาตั้ง 3-4 ตัว หลุดเลยครับผม แล้วบ๊อบบี้ยิงฉลาดมาก ยกนิดนึงนะยกบอล นิดนึงหนีตัวเทอร์เซเจนเข้าไป อ้าวแล้วแม่นซะด้วยคูดุส ให้ที่ว่างบ๊อบบี้ หักมาถึงโมเมดคูดุสต้องดูว่าซ้ายของคูดุสไม่ฝังยังได้อยู่บุฟายตักมาเสาไกลโอ้โห ต้องเปลี่ยนตัวสักหน่อยครับผมต้อง อีกนาที50ประมาณ10นาทีที่เหลืออยู่นี่ต้องย้ำครับผมโคเน่มาหน่อยวิดาวมาใหม่แล้วครับผมบุฟาย ให้เราไปบ๊อบบี้หนีได้เอาแล้วครับจังหวะทองของอาแยกต้องดูว่าจะฝังเป็น4-2หรือเปล่าของไบรอันบ๊อบบี้ครับผมแฮตทริก เรียบร้อยครับผม4-2โดยไบรอันบ๊อบบี้แฮตทริกเลย โอ้โหคือเกมมันเปิดไงบาซ่าก็ต้องเอาประตูคืนละ เลยสวนมาแล้วโล่งเลยครับผมบ๊อบบี้ นั่นคือความเฉียบคมนี่ไม่ต้องพูดถึงกันละ ของจริงกันละ หลุดเลยพลิกครั้งเดียว ตัวเตอร์เจนไม่เหลือครับผม น่าจะแชมป์มาละ เบรดี้ โอ้โหเหลี่ยมแม่งแข็งจัด ยิงติดลาฟอนสวยเคลียร์ เป็นบ๊อบบี้เก็บได้เอาแล้วครับสักลูกไหมออกมาคอนเซซาวแล้ว <laughs> ไม่ทันแล้วครับผม4-2จบเอาเป็นว่า Ajax สามารถเอาชนะบาร์เซโลนาในรอบชิงไปได้ครับผมได้แชมป์ยูเอฟ่าไปครองอีกหนึ่งสมัย โอ้โหบ๊อบบี้นี่แม่งสุดจริง จริงๆก็แผงกองหน้าทั้งทีมอะโคตรสุดเลย คูดุสบ๊อบบี้ไอ้เบิร์กวายอย่างเงี้ยฟันเดอร์เบกนี่กลับมาเกิดใหม่เลยนะ ภารกิจปั้นฟันเดอร์เบกครับผมแล้วก็ซื้อโอลิเซ่มานี่คุ้มเลยแผงหน้าโคตร perfect จนได้ไว้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก นะคนชูก็ต้องเป็น ฟานเดอร์เบกนะผมตั้งแต่ที่ฤดูกาลที่2ที่เข้ามาก็ให้ใส่ปลอกแขนกัปตันทีมตลอดเลยนะ เรียกว่ากลับมาพาน้องๆขึ้นมาเป็นแชมป์ครับผม อย่างเท่ตอนนี้ฟันเดอร์เบกนะครับผม นั่นแหละก็ จบไปแล้วสำหรับสิ่งที่ Ajax อัมสเตอร์ดัมแล้วก็ฟันเดอร์เบกควรทำนะครับ <laughs> นะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยนะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องด้วยนะ จะได้เติบโตกันไวๆครับ ตอนนี้ 1,000 กว่าแล้วครับผมขึ้นมาอีกนิดเดียวก็ถึง 2 ล้าน Subscribe แล้วอีกนิดเดียวนะครับผมนะ ก็อยากให้ทำทีมไหนก็คอมเมนต์มาได้นะ ผมอาจจะ พักฟีฟ่าไปสักพักหนึ่งนะ เพราะว่าตอนนี้ผมมีเกมใหม่จะเล่นนะครับผม <laughs> ไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยนั่นทีเดียวนะครับผมนั่นแหละก็ล่ำลากันไปด้วยช็อตดีใจของดอนนี่ฟันเดอร์เบกแล้วก็ Ajax อัมสเตอร์ดัมเลยครับผม นะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเลยครับ สวัสดีครับ